สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูกันที่คนโสดนะคะ สถานการณ์คนโสดชาวเมถุน ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Queen of Cup ห้าเหรียญ เหงาจังเลยอ่ะ มันเป็นฟีลเหงาอ่ะ สี่ดาบนะคะ แปดถ้วย Nine of Swords ถ้าเป็นลักษณะของคนที่แอบชอบอะนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะตัดใจจากเขา เพราะคุณดูสถานการณ์แล้วมันไม่มีอะไรเลย เออคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณมานั่งคิดนอนคิดแล้ว เขาคงไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับเรานะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ จะเป็นชาวธาตุน้ำหรือธาตุลมเหมือนคุณนะคะ เอ่อ มีนกรกฎพิจิกนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คนโสดจะเหงาเหงาเซ็งเซ็งบางคนนะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นคนที่แอบชอบนะ แล้วก็ตัดใจจากเขาหรือบางคนนะคะ คิดถึงความรักครั้งเก่า อืม มันไม่มีใครเข้ามา แล้วมันเป็นช่วงที่เหงาเหงา คิดอะไรไม่ออก เราไปคิดถึงคนเก่านะคะ อืม ทีนี้เรามาดูว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างไหม สำหรับชาวเมถุน มีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ Hangman โอ้โห Lovers Strength นะคะ จะมีคนที่มีแฟนแล้ว ส่วนคนโสดแบบโสดเพียวๆเลยเนี่ย ไม่มีนะคะ ยังคงเงียบอยู่กับเพื่อน อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ คนโสดค่อนข้างความรักยังไม่เด่นมากนะคะ ใน เอ่อ วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ไม่เป็นไรทนไป สิบห้า วันแป๊บเดียวนะคะ แต่อย่างที่บอกนะ ระวังคนมีคู่ คนมีแฟน คนมีกิ๊ก คนมีอะไรอย่างเงี้ย มี มีพันธะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาชอบ คนที่มีเมียมาคุม ผัวมาคุมเงี้ย ระวังนะคะ คนโสด ต่อไป เอ่อ เอาคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของคุณดีกว่านะคะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไง สถานการณ์ความสัมพันธ์ของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สามเหรียญ Nine of Pentacles Chariot สิบดาบ สี่เหรียญ อ่ะ ถ้าเป็นคนเก่าของคุณก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่าเขามีคนใหม่กำลังคุยอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปได้ด้วยดีหรอกนะ เพราะว่าเหมือนตัวเขาเองเนี่ยก็ยังมีบาดแผลอยู่เหมือนกันนะคะ เขาก็ยังรู้สึก เจ็บปวด ยังยังเศร้าๆ ยังเซ็งๆอยู่บ้างนะคะ ในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะ บางคนที่เพิ่งเลิกกันไป ส่วนคนที่คุณแอบชอบอะ เออ คือเขามีคนคนคุยอยู่แล้วอะนะ อืม เขาไม่ได้อยากทำให้คุณเจ็บหรอก เหมือนเขาก็รู้เหมือนกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ เขา เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้อง ทำยังไงให้คุณรู้ว่า เออ เขามีใครคุยอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็ กังวลกับความรู้สึกของคุณเหมือนกันว่าคุณจะรู้สึกยังไง นะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกคนคนนั้นกัน คนที่มีอิทธิพลต่อชาว เมถุนคนโสดนะคะ เขาคนนั้น คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ สี่ถ้วย เนี่ย The Star อืม มันเป็นความรู้สึกที่บอกว่า คุณยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขา อืม คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงแหละสำหรับเขา แต่ว่าเขาก็ เขาก็เสียใจที่ ที่ไม่สามารถรู้สึก ไปในทิศทางเดียวกันที่กับที่คุณรู้สึกให้กับเขาได้อะ อืม นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เขารู้เกี่ยวกับคุณอาจจะเป็นเรื่องคนเก่าหรือเรื่องความคิดอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย เขาอยากให้คุณได้ปลดล็อกตัวเองนะ อย่ากักขังอยู่กับแบบ ไม่ต้องมาแบบ มาอย่ามาจมกับตัวเขา อย่ามาจมกับความรู้สึกที่แบบว่ารู้สึกกับเขา เพราะว่า มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึก เสียใจโดยเปล่าประโยชน์ อืม เพราะว่าดูเหมือนเขาว่ามีคนที่เขาคิดและเขารู้สึกที่ดีอยู่แล้วนะคะ ในที่นี้ไพ่สามารถสลับกันได้นะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา ไม่รู้จะตั้งกล้องมุมไหนดีนะ มุมไหนไพ่ก็กระเดิดนะคะ คุณรู้สึกยังไง Page of Wands King of Cups นะคะ สี่ดาบ คุณไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ สี่ดาบ Ace of Cups คุณมีแค่ความรู้สึกเนี่ย ความรักพอไหม ความจริงใจพอไหม มีแค่นี้ อืม มีแต่ใจให้ไปนะคะ มีแต่ใจให้ไปเลยอะ ซึ่งตัวคุณก็พยายามที่จะทำใจนั่นแหละ อย่างที่บอก อย่างที่ไพ่มันขึ้นอะนะ อืม พยายามทำใจไม่เป็นไร ถึงคนนี้จะยัง ไม่ใช่ ก็ไม่ได้แปลว่าคน อื่นในอนาคตจะไม่ใช่เสมอไปนะคะ รอวันที่ โชคชะตานะคะนำพามาแล้วกัน สำหรับจุดนี้คนโสดก็ทำงานทำเงินไปก่อนนะคะ ช่วงนี้โควิดเงินงานคือสิ่งสำคัญ ยึดมันไว้เกาะมันไว้นะคะ ความรักช่างช่างมันสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะ โอเค ต่อไป เอ่อ มาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปคนโสด คนโสด Empress นะคะ สี่เหรียญยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างในอดีตนะคะ ปล่อยมันไปนะคะ คนที่เรารู้สึกเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าตัดในเรื่องของ เอ่อ ความรู้สึกรัก ความรู้สึกชอบได้เนี่ย ก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้นะ เขาไม่ได้รังเกียจเราในจุดนั้น แล้วเขาโอเคมากเลย เปิดใจมากเลย แต่อยาก แต่แค่ว่าอย่าเป็นการทำร้ายใจคุณเอง ใจตัวเองนะคะ อยู่กับเพื่อน อยู่กับคนที่ หรือคุยกับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณแบบ สบายใจดีกว่านะ Empress คือความสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วอ่ะ คุณสามารถอยู่อย่างเป็นโสด อย่างแฮปปี้ อย่างแบบเต็มที่ได้เลยนะ ตัดความเหงาทิ้งไปนะคะ เซียมซีค่ะ บอกอะไรกับคนโสด คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ Move on ใช่ค่ะ ไม่เป็นไร move on เดี๋ยวก็เจอคนที่ดีกว่า ยังติดอยู่ตรงนั้นไม่ได้ มันขัดกันมากเลยกับ move on เนี่ย มันดูย้อนแย้งมากเลยนะคะ เหมือนการฝืนใจ ถึงจะฝืน แต่ก็ต้องทำให้ได้ ต้อง move on ไปข้างหน้าให้ได้เพื่อใครล่ะ เพื่อตัวคุณเองทั้งนั้นนะคะ ให้ความรัก Wedding ขึ้นบ่อยนะ Wedding เนี่ย เหมือนจะมีงานแต่งเหรอ สำหรับคนมีคู่ โอเคนะคะ ในที่นี้อย่างที่บอกนะคะ คนโสดมีคนที่อาจจะมีเมียแล้วมีผัวแล้วนะคะ มาจีบเรามาชอบเรา มาให้ความหวังเราเข้ามาในชีวิตเราได้ ดังนั้นดูให้ดีๆนะ Pay attention to the red flag นะคะ มันจะมีสัญญาณบางอย่าง หรือเซนส์ของคุณนะคะ จะบอกได้ อืม ว่าคนนี้ต้องระวัง อือฮึ อย่าให้ความเชื่อใจกับใครง่ายๆนะคะ ทดสอบลองดูนานๆนะคะ เก็บใจดูเหมือนจะต้องรักตัวเองให้มากๆเลยอะสำหรับชาวเมถุนคนโสดนะคะ ทำงานทำเงินนะ ช่วง สิบห้าสิบหก วันเนี้ยนะคะ ดีที่สุดละ วางความรักลงแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ชาวเมถุนนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านตัวคุณเองก่อนเลย อุ้ย ห้าดาบ แฮงแมน สิบถ้วย อืม โอ้โห ศึกหนักนะคะ รับมือค่อนข้างหนักหน่อยสำหรับชาวเมถุนนะคะ มีปัญหามีเกณฑ์ที่จะเลิก มีปัญหาวุ่นวายมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนคติเกี่ยวกับคนรอบข้าง หรือที่มันส่งผลมาต่อความสัมพันธ์ของคุณสองคนทำให้ทะเลาะกันภายใน เรื่องนอก เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ เรื่องภายนอกอะ เรื่องในอย่าออก เรื่องนอกอย่าเข้า เออ ประมาณนี้ นึกออกพอดีนะคะ นั่นแหละ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือปัญหาเก่าๆ มันยังไม่จบ มันยังต่อมาอีก แล้วฝั่งคุณน่ะ ตัวคุณเองอ่ะ พยายามแล้วนะ คุณพยายามที่จะปล่อยวางแล้วนะ คุณพยายามที่จะแบบ เออ อะไรจะเกิดก็เกิดเถอะ เพราะสิ่งที่ฉันรู้สึกคือสิบถ้วย คือฉันพยายามที่จะเติมเต็มความสัมพันธ์ให้ได้มากที่สุดแล้ว แต่ถ้ามันทำไปแล้วมันไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นเลย คุณคิดว่าคุณจะออกไปจากความสัมพันธ์ คือเลิกลานะคะ แต่ก่อนเลิกลาคือทะเลาะกันวุ่นวาย อลังการงานสร้างมากนะคะ โอ้โห สารพัดสิ่งอะ สารพัดสิ่งมากๆเลย คือค่อนข้างเครียดนะคะ สำหรับชาวเมถุน คนมีคู่เนี่ย ดู ดู เอ่อ คนรัก คน คนรักของคุณนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง ทำไมมันเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นนะ เจ็ดดาบ Queen <coughs> of Swords Tower Magician The Fool โอเค เหมือนต่างคนต่างแบบว่าไม่มีใครยอมใคร ฝั่งเขาไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะ ฝั่งเขาไม่มีการที่จะแบบมาปณีประนอมหรือพูดเล็กพูดน้อย คือค่อนข้างถือทิฐิของตัวเอง อีโก้สูง ฟอร์มจัด ฟอร์มเยอะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างลับหลังนะคะ แอบคุยกับคนอื่น หรือมีการนอกใจเกิดขึ้น ทุกอย่างเนี่ย Tower มันเหมือนกับว่าอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจของเขาอะค่ะ มันตุ้ม ตุ้มมากับห้าไม้เท้าตรงเนี้ย คือทะเลาะปุ๊บทุกอย่างคำพูดเอ่ย อะไรเอ่ย action เอ่ย นะคะ อะไรที่เก็บกดมาอยู่จากข้างภายในข้างในเนี่ย ตูม จนคุณแบบ คุณแบบงง คุณแบบรับไม่ได้ อืม ไพ่สลับกันได้นะ ต้องบอก บอกทุกราศีเลย เหนื่อยเหมือนกันกะจะทำ ทำแบบว่าป้ายขึ้นว่าสลับกันได้นะคะ คือตัวเขานะ เหมือนเขาแบบ เขาก็อยากปล่อยไปเหมือนกัน คือถ้าสุดท้ายแล้วอะ ถ้าสุดท้ายแล้ว มันไม่มีอะไรดีขึ้นอะ ต่างคนต่างไป ประมาณนี้เลย แต่บอกเลยนะ ไม่ใช่ทุกคู่นะคะ ไม่ใช่ดูแล้วแบบ เอ้ย เอาไปเครียด เอาไประแวงนะ เอา เอ่อ ดูไว้เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ แนวทางแล้วกันนะคะ ว่าถ้ามันจะเกิดเรื่องไม่ดีอะ เราจะต้อง อ่ะ เซฟไปก่อนนะ พยายามพูดให้น้อย รู้สึกให้น้อย ประคับประคองให้มาก ให้มันผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปให้ได้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะรับกันได้หรือเปล่านะ อืม โอเค เรามาดูความรู้สึกของเขานะคะ ข้างในลึกๆ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คิดยังไงกับคุณ เปิดเลย Emperor Justice Lovers เขาก็รักคุณแหละ แต่มันหมดแล้วจริงๆ มันมีแต่ความอึดอัด มันมีแต่ความอึดอัดนะคะ ความรักมีไหมมี แต่มันหมดแล้วไง มาต่อกับแปดถ้วย Justice เหมือนเขาจะต้องแบบ เหมือนเขาเจอ มัน มันเป็นฟีลที่แบบเขารู้สึกว่าคุณแบบว่ามีการตัดสินเขาหรือว่า ดูทุกอย่างมัน มันไม่มีการประนีประนอมเลย ไม่มีใครยอมใครนะคะ ตัดสินใจยังไงก็อย่างนั้น เด็ดขาด ชัดเจน แล้วเขารู้สึกว่าความรักที่เขาเคยมีให้ มันค่อยๆลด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 ลงไปเรื่อยๆนะคะ จนแบบมันไม่โอเคแล้วอะ มันไม่ไหวแล้วมันอึดอัด จนต้องระเบิดตู้มออกมา ส่วนตัวคุณรู้สึกยังไงกับคนรักของคุณคะ สิบถ้วย คุณรักเขานะ คุณมีเป้าหมายกับเขา คุณอยากไปต่อข้างหน้ากับเขาอะ Queen of Cup เจ็ดดาบ คุณก็แอบส่องแอบดูเขาเหมือนกันนะ ว่าอะไรเป็นยังไง เหมือนแต่ละคนอะ ทั้งคุณทั้งเขาต่างก็ไม่เชื่อใจกัน เพราะมันมี <coughs> มันมีเซนส์ มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งบ่งบอกนะคะ อืม ไอการที่เราพยายามเติมเต็มให้กับเขาอะ มันกลับกลายเป็นว่า ยิ่งทำให้เขารู้สึกอึดอัดขึ้นไปทุกวันทุกวัน แล้วความรู้สึกมันก็เริ่มเฟด เริ่มเฟด เริ่มเฟด เฟดลงไปทุกวันทุกวันนะคะ Queen of Cup ตัวคุณพยายามที่จะเป็นน้ำให้แล้ว ตัวคุณพยายามที่จะใจเย็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คือ คือพยายามเต็มที่ละ แต่ถ้าในเมื่ออะไรจะเกิดก็ให้เกิด ฝั่งตัวเขาก็มองว่าถ้ามันจะจบก็จบ ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป ทีนี้เรามาดูซิว่า เขา เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม ข้างในลึกๆของเขามีคำพูดอะไร อยากจะบอกกับคุณบ้างไหม Page of Wands สามเหรียญ โอ้ย มีแต่ไม่อยากพูด ไม่ยอมลดตัวเองเลยอะไม่ยอมลดทิฐิของตัวเองเลย เอาจริงๆเขาก็อยากไปต่อกับคุณแหละ ยังอยากให้มีโอกาสในความสัมพันธ์นี้ต่อไม่อยากให้จบหรอก แต่ด้วยความที่ว่าอีโก้มันจัดจ้านสุดฤทธิ์นะคะ Queen of Swords นะไม่ยอม ไม่ยอมเลยทิฐิตัวเองแบบค่อนข้างสูง สักนิดละกัน เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณ อืม สองถ้วย เขาก็ยังรักคุณน่ะ แต่แค่ว่าเขาไม่สามารถที่จะลดทิฐิตัวเอง ทำให้คุณได้เห็นน้ำตาของเขา หรือการยอมจากเขา หรือการคุกเข่าอะไรจากเขาได้ เขาจะไม่ยอมให้คุณได้เห็นสิ่งนั้นเลย ต่อให้เสียรักก็เอาอ่ะ คือเหมือน เสียศักดิ์ศรีไม่ได้อ่ะ ศักดิ์ศรีมันค้ำคออ่ะ มันขนาดนั้นอ่ะ เอาศักดิ์ศรีมาใช้ในเรื่องราวของความรักอ่ะ มันไม่รอดหรอก จริงๆ มันจะไปได้ไม่นาน มันจะคบกันได้ไม่นานนะคะ จะมีปัญหาเรื่อยๆ อยู่ที่ว่าใครจะทนไม่ทนนะคะ อืม ต่อไปนะคะ โอ้ย ไพ่เยอะ ต่อไป บทสรุป บทสรุปคนมีคู่นะคะ Judgment อะไรจะเกิดก็เกิด โชคชะตานำพาให้มาเจอจุดนี้ ถ้าคู่มันใช่ก็ใช่ ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ ทุกอย่างอยู่ที่เวรกรรมนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในเรื่องราวความรักของชาวเมถุน คนมีคู่นะคะ Judgment การตัดสิน การวิญญาณ การเกิดใหม่ หรือเขาเรียกว่าอะไรอะโชคชะตาเนี่ย มัน มันรวมกันอย่างนี้ มองว่าเป็นอย่างนั้น การทะเลาะกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเลิกลาถึงขั้นบล็อกกัน ไม่คุยกันนะคะ มันเป็นโชคชะตาแล้วแหละ อืม ถ้าบางคู่ยังอยู่กันได้หรือผ่านไปได้ ก็จะยังได้คบกันไปอีกนานนะคะ แต่ถ้าไม่ มันก็เป็นสิ่งจากสวงสวรรค์แล้วแหละบอกว่า อาจจะต้องหมดแค่นี้ หมดเวร หมดกรรม หมดบุญต่อกันแค่นี้นะคะ ให้ได้ไปเจอกับคนใหม่ที่จะเป็นเนื้อคู่จริงๆนะคะ เซียมซีค่ะ พูดยาวทุกคลิปเลย คิดยังไงหลอกดาวที่ผ่านมาไม่มีความจริงใจกันเลยเหรอ หยิบไม่ขึ้น ขอเพียงโอกาส เอาจริงนะ แค่ทิฐิเท่านั้นเองอะกับศักดิ์ศรีที่มันค้ำคอนะคะ แค่นั้นจริงๆ ไม่งั้นความสัมพันธ์มันยังไปได้อยู่ เนี่ย romantic feeling children บางคนมีลูกด้วยกันจะทำยังไงดี จะเลิกยังไงดี ลำบากเหลือเกินนะคะ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเสมอ แต่ว่าสำหรับเขามัน มันไม่เหมือนเดิมแล้ว อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปแล้ว แล้วยิ่งไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แล้วมันมาต่อด้วยไพ่ที่เสียนะคะ ไพ่เสียคือเก้าไม้เท้าตรงนี้ คือมันแย่ มันจะเปลี่ยนไปในลักษณะที่ค่อนข้างลำบากเลยนะคะ ในเรื่องราวความรักเนาะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวเมถุนยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตัวคุณแปดถ้วย Nine of Pentacles Hermit นะคะ The Star นะคะ แล้วก็ Chariot นะคะ อ่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีเกณฑ์เลิกลาจากคนที่เคยคุยนะคะ แล้วก็มาเจอคนใหม่ ซึ่งมีมากกว่าหนึ่งคน แต่ตัวคุณอะยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมเปิดรับ ดังนั้นรับเขาแค่ในลักษณะของคำว่าเพื่อนนะคะ หรือคุยไปเรื่อยๆดีกว่า นะคะ อืม คุณพยายามที่จะ move on นะ จากคนเก่าอะ move เร็วมาก คือมีคนใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยกำลังจะมีเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณหวังที่คุณจะได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นคำ เอ่อ เรียกอะไรอะ เหมือนกับว่าการไปขอพรอะไรก็ตามนะคะ อาจจะได้ยินข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะ ว่าคุณจะขอพรเรื่องความรักการงานการเงินก็ตาม แต่อยากจะบอกว่า เรื่อง <coughs> ความรักเนี่ยนะ ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันไม่เด่นเท่าไหร่ มันจะเด่นไปในเรื่องของการเลิกลาแล้วเจอคนใหม่ แต่วางเขาไว้ในลักษณะคำว่าเพื่อนนะคะ ใจไม่พร้อม ต่อไปคนคนนี้ <coughs> เอาคนไหน เอาคนเก่าคนใหม่เดียว คนใหม่แล้วกันเนาะ สถานการณ์คนใหม่หน่อยค่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความความรักความสัมพันธ์ เจ็ดเหรียญ The Sun นะคะ Temperance King of Cups แล้วก็ Hangman ตัวเขานะคะ ตัวเขาต้องมีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หรือการสับรางก็ได้นะคะ เขามีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ที่เขาเข้ามาคุยเนี่ยดีแล้วแหละ คุณวางเขาในลักษณะของความเป็นเพื่อน พอดูดูแล้วคนคนนี้เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครเหมือนกัน แฮงแมน ก็ยังคุยยังขอคุยต่อไปเรื่อยๆนะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนะ ใจดีก็จริงนะคะ เขาใจดีเขาพูดดีนะคะ อ่อนโยนนุ่มนวลโน่นนั่นนี่ แต่ว่าใจเขาค่อนข้างโลเลนะคะ ค่อนข้างโลเล ต้องใช้เวลานานในการที่จะทำความรู้จักกับคนคนนี้ ก่อนที่จะตัดสินใจ ที่จะให้ใจนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ Lovers สี่ดาบ อุ้ยเขาชอบคุณมากเลย แต่เขาตัดสินใจไม่ได้จริงๆ สามดาบ เขาตัดสินใจไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่ามันมีตัวเลือกเยอะ เขาก็มีหนึ่งสองสามของเขาอะนะ แต่จริงๆอะ เหมือนเขารู้สึกกับคุณมากเป็นพิเศษอะ แต่คุณให้เขายืนอยู่ในสถานะของความว่าลักษณะความว่าเพื่อนไป อืม แต่เขาอยากได้มากกว่านั้น นะคะ มีอกหักนิดนึง แต่ก็คือ ก็ไหวอยู่ก็ยังไปได้ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ หกไม้เท้า King of Pentacles สี่ไม้เท้า ห้าไม้เท้า หกถ้วย คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คล้ายๆคนเก่า คล้ายๆกับคนที่คุณเคยคุยด้วยมาก่อน หรือเคยคบก็ตาม เหมือนแฟนเก่า คล้ายคนเก่าที่คุณเคยคบ นะคะ คุณกลัวว่ามันจะมีปัญหากันอีก ปัญหากันน่าจะเป็นแบบเรื่องเดิมๆเลย น่าจะเหมือนกันเลยกับคนเก่า ดังนั้นคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวคุณเองดีกว่า ให้เวลาให้อะไรกับตัวคุณเองดีกว่านะคะ แล้วเขา อยากจะบอกอะไรกับคุณไหม Chariot Page of Cup โอ้ก็อยากบอกว่าให้โอกาสเขาเถอะ นะคะ ให้เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งของคุณก็ยังดี ดูเขาชอบคุณมากจริงๆนะ พิศวาสเลยแหละ ชอบคุณแบบ อยากได้ อืม แต่ยังแบบไม่ได้แบบรักมากอะไรขนาดนั้น เพราะอยากทำความรู้จักให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะสื่อ ไพ่สามารถสลับกันได้ บอกทุกราศีและทุกสถานะ ความสัมพันธ์ ต่อไป บทสรุปนะคะ The World สิบไม้เท้า สามเหรียญ ชัดเจนค่ะว่า มีคนใหม่เข้ามานะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จะมีคนใหม่เข้ามาคุยแต่อยู่ที่คุณหนักใจ หรือคุณยังแบกเรื่องราวของคนเก่าๆอยู่ ยังไม่ปล่อยวาง ยังไม่วางเรื่องของเขานะคะ เดินหน้าโดยการแบกไปเรื่อยๆ มันก็จะหนัก มันก็จะเหนื่อยนะ อืม ลองให้โอกาสตัวเองดูนะคะ เนี่ย คุณก็มีเซนส์แหละว่าอะไร อะไรดี อะไรไม่ดี คนไหนโอ คนไหนไม่โอ นะคะ ก็ลองดูเนาะ ระวังคนเจ้าชู้นิดนึง ก็น่าจะเป็นตาคนนั้นแหละนะคะ คนสักครู่นี้อะนะ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาแค่แบบเจ้าชู้นะ เขา เขาแบบ เหมือนแบบเป็นคน ใจโลเลนิดๆนะคะ ใจโลเลลังเลใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยมีความมั่นคงในความรู้สึกของตัวเอง แต่ว่า ไม่ได้ ไม่แน่เขาอาจจะ อาจจะเป็นคนรักที่ดีก็ได้ ถูกไหม ถ้าเรายังไม่เคยได้คุยได้อะไรนะคะ อืม ไพ่มันไม่ได้บอกมาถึงขั้นกับแย่ขนาดนั้น อันไหนที่แบบแย่ก็จะบอกว่าแย่ แล้วก็บอกว่าระวังไว้นะคะ นี่ยังโอเคอยู่ คุยได้ ยังคุย จริงใจไม่จริงโจ้ รักตัวเองนะ รักตัวเองก่อน อย่าทำให้รู้สึกดี มีเกณฑ์ว่าคุณจะหวั่นไหวกับเขานี่สิ ให้ความรัก Soulmate Romantic Feeling Forgive and Learning นะคะ โอ้โห มีลุ้นนะคะว่าเขาจะเป็น Soulmate ของคุณนะ ว่าเรื่อยๆเนี่ย หลังจากเนี้ยเรื่อยๆอาจจะมีเกณฑ์ว่าคุณและเขาอาจจะรู้สึกดีกันมากกว่านี้นะคะ แต่ Forgive and Learning เนี่ย มันขึ้นมากับสิบไม้เท้านะคะ เห็นหรือเปล่า ให้อภัยอดีต แล้วก็เรียนรู้เรื่องอดีตนะคะ แล้วก็ก้าวต่อไปวางมันลงปล่อยวางนะ แล้วก็ let it go นะคะ โอเคค่ะ คลิป ของชาวเมถุนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ